แล้วอย่าลืมว่ามันต้องมาเป็นเกลอนะมาเป็นทีมนะ คือสี่สี่สติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิต้องมาเป็นทีมอย่างนี้ ให้มันจึงจะทำหน้าที่ได้ ถ้ามีแต่ปัญญาไม่มีการเอามาใช้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ต้องมีสติถึงจะเอาปัญญามาใช้ แล้วก็เอามาใช้ถูกเรื่องให้ถูกเรื่องไม่ใช่เอามาทั้งหมด เอามาเฉพาะที่มันจะ ต่อสู้ข้าศึกได้ มันก็เรามีอาวุธหลายๆอย่างประจำไว้ที่บ้านที่เรือนไม่ใช่เราจะใช้มันทีเดียวทั้งหมด เราจะต้องใช้อาวุธนั่นอาวุธนี่ให้เหมาะกันกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น โจรผู้ร้ายมันมาในลักษณะอย่างไรศัตรูมาในลักษณะอย่างไรจะใช้อาวุธอะไรนี่ มันก็เป็นเรื่องของสัมปชัญญะใช้กันถูกวิธี เราใช้กำลังกำลังกำลังให้มันหนัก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  ให้มันเพียงพอกับกำลังของข้าศึก แล้วข้าศึกมันก็จะ สูญหายไป ขอให้สนใจทำตนให้เป็นผู้สมควรแก่การทำจิตตภาวนา อย่าได้ทำด้วยความงมงายตามตามกันมาเห่อเห่อตามตามกันมาเขาว่าดีก็เอาด้วย โดยที่ไม่รู้ว่าทำทำไม คอยรู้ว่าทำทำไมจะได้อะไรซะก่อนจึงค่อยทำจะดีกว่า เมื่อวานก็ได้พูดไปแล้วในข้อนี้ว่ารู้ซะก่อนว่าทำทำไมจึงค่อยทำจะดีกว่า ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าควรทำตัวอย่างไรจึงจะมีความเหมาะสมที่สุดเหมาะสมที่สุด ในการที่จะทำให้การปฏิบัตินั้นเป็นไปโดยสะดวก เหมือนกับว่า ชั้นเตรียมมันต้องมีชั้นเตรียม จะเตรียมประถมเตรียมมัธยมเตรียมอุดมแล้วก็ทำมันต้องมีการเตรียมเพื่อความเหมาะ แล้วก็ไปศึกษาตามชั้นนั้นๆมันก็เป็นไปได้โดยง่าย เดี๋ยวนี้ก็พูดนี่เพื่อให้มีการเตรียม ที่ถูกต้องที่ถูกต้องกับเรื่องที่จะทำ ขอเน้นอีกทีหนึ่งว่าเตรียมตัวเป็นผู้รู้ ธรรมชาติของจิต ว่าจิตนี่ประภัสสรตามธรรมชาติ แล้วมันเศร้าหมองเพราะกิเลสจรเข้ามาครอบงำเมื่อมันผ่องแผ้วได้จากกิเลสเหล่านั้น ไม่ใช่มันจะต้องเศร้าหมองไปเสียเรื่อย มันผ่องแผ้วได้จากกิเลสเหล่านั้น เวลาที่มันผ่องแผ้วก็มีเวลาที่มันเศร้าหมองก็มี แล้วก็ศึกษารู้ว่าเศร้าหมองเพราะเหตุอะไรจะผ่องแผ้วได้โดยวิธีใด ก็ป้องกันไม่ให้มันเศร้าหมอง แล้วก็รักษาให้มันผ่องแผ้วให้เกิดความผ่องแผ้ว นี่เป็นผู้ ฉลาด ในเรื่องของจิต ฉลาดในเรื่องของจิตตภาวนา คือการทำความเจริญให้แก่จิตเราต้องเป็นผู้ฉลาดกุศละแปลว่าผู้ฉลาด ฉลาดในการเจริญภาวนาขอให้เข้าใจอย่างนี้ มันก็ดี ดีกว่ากันมากมายนะดีกว่ากันมากมายเลย ดีกว่าที่จะไม่ฉลาด คุณก็รู้อยู่แล้วว่าความไม่รู้เรื่อง ความไม่ฉลาดมันงุ่มง่ามสักเท่าไร เดี๋ยวนี้มันจะไม่มีเลยจะไม่มีความงุ่มง่ามจะไม่มี หลับตาหรือว่า งมงายนั้นไม่มี มันก็เลยไปถึงกันถึงกับว่าเรามีความฉลาดในการที่จะดำรงชีวิต ที่มาแสวงหานี่ก็หาเครื่องมือที่จะไปดำรงชีวิต ให้ดีที่สุด อย่าคิดว่ามาทำให้มันเกิดอำนาจศักดิ์สิทธิ์วิเศษกายสิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ บางคนมาทำ วิปัสสนาเนี่ยเพื่อจะได้มีตาทิพย์ จะได้เห็นเลขสามตัวอย่างนี้ก็ยังมี มันไม่ใช่เรื่องนะมันไม่ใช่เรื่อง ไม่มีความประสงค์อย่างนั้นน่าจะจะเห็นนรกเห็นสวรรค์ก็ไม่มีเรื่องบ้าบ้าบอบอ มันไม่ดับทุกข์ มันต้องเห็นความจริง ที่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย ไปหลงโง่เขาว่าเป็นของเที่ยงของสุขของอัตตาแล้วมันก็เป็นทุกข์ ทุกคนจะต้องมี การลืมตานะไม่หลับตานะเข้ามาตั้งแต่เริ่มแรกทีเดียว ตั้งแต่จะเริ่มทำอะไรก็ให้ลืมตา จะมาทำอานาปานสติแล้วก็ยิ่งต้องการมากที่สุดที่จะให้ลืมตาลืมตา ไม่มีเรื่องงมงายไม่มีเรื่องฝากไว้กับผู้อื่น ไม่ฝากไว้กับตามบุญตามกรรมไม่มี ต้องถูกต้องต้องชัดเจนต้องเหมือนกับวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ถูกต้อง ไม่มีเรื่องงมงายไม่มีเรื่องคาดคะเนไม่มีเรื่องฝากไว้ไม่มีเรื่องคำนวณอะไร เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นเป็นเรื่องจริง นี่รู้เสียด้วยเลยว่าพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ ศาสนาอื่นเขาจะเป็นไสยศาสตร์ไปก็ตามใจเขาเถิด แต่ว่าพุทธศาสนาต้องเป็นวิทยาศาสตร์ มีวิธีการศึกษาอย่างวิทยาศาสตร์มีวิธีการปฏิบัติอย่างวิทยาศาสตร์ มาทำอานาปานสติมันก็กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ในทางจิตไปทันทีนะ นั้นงมงายไม่ได้เลื่อนลอยไม่ได้ เป็นนักวิทยาศาสตร์ในทางจิตมาจัดการกับจิตเหมือนกับเขาจัดการทางวิทยาศาสตร์กับแร่ธาตุสิ่งของอะไรก็ตาม หรือหมอจัดการกับคนไข้คนเจ็บจัดการอย่างนั้นแหละ จัดการกับจิต ในลักษณะอย่างนั้น จะเป็นเรียกว่า ผ่าตัดก็ได้ ศึกษาทั่วถึงแล้วก็ทำให้มันถูกต้องให้มันเป็นจิตที่มีความถูกต้องตลอดไปนี่ จะเรียกว่าเป็นยารักษาโรคก็ได้ ก็ให้มันกินให้มันถูกต้องกับเรื่องอย่าให้มันคาดคะเน เราก็จะได้รับประโยชน์เป็นแน่นอน นี่เรียกว่าเตรียมตัวเตรียมตัวสำหรับจะเป็นผู้ก็ กระทำจิตตภาวนา จิตตภาวนาแปลว่าทำความเจริญด้วยการอาศัยจิตบางทีก็เรียกว่าสมาธิภาวนาก็ได้ ทำความเจริญด้วยการอาศัยสมาธิ ทำภาวนาเฉยๆก็ได้คือทำความเจริญ ให้แก่จิตใจ พระพุทธเจ้าท่านนิยมเรียกว่าสมาธิภาวนา ทำความเจริญด้วยสมาธิ มันก็ต้องทำให้สมาธิเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็ได้อาศัยสมาธินั่นเป็นเครื่องมือสำหรับทำความเจริญ สมาธิที่มีอยู่ตามธรรมชาตินั้นไม่พอมันน้อยเกินไป ปัญญาที่มีอยู่ตามธรรมชาติมันก็ไม่พอมันน้อยเกินไป แม้แต่ความมีสติสตินี่ที่มีอยู่ตามธรรมชาติมันก็น้อยเกินไปไม่พอ ต้องมาฝึกกันมาให้ดีกว่านั้นให้เร็วกว่านั้นให้มากกว่านั้น สตินั้นเป็นเร็วมีความเร็วในการขนส่งเอาปัญญามาอย่างรวดเร็ว ปัญญาก็รอบรู้ในสิ่งที่ควรจะรู้ไม่ต้องรู้ทุกอย่างรู้แต่ควรที่ควรจะรู้คือดับทุกข์ แต่มันก็มีหลายชั้นหลายระดับหลายแง่หลายมุมเอามาใช้ถูกเรื่องถูกเวลา ก็เป็นสัมปชัญญะขึ้นมา และสมาธิน่ะเป็นตัวหนุนส่งตลอดเวลานี่เรียกสมาธิภาวนาทำความเจริญ โดยอาศัยสมาธิเป็นเครื่องมือ ท่านทั้งหลายจะเข้ามาสู่ขอบเขตอันนี้ ขอบเขตของความเป็น นักสมาธิภาวนาก็ได้จิตตภาวนาก็ได้ เป็นผู้ ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งความทุกข์ คือไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นได้ต่อไปดังนี้ก็ได้